อย่าไปจับปลาถ้าจับปลามันจะมีท่าลุม
มีสนุกไหม
สนุกไหมคะ
กลางออกก่อนกลางออกก่อน กลางกลางแล้วก็คีบ
ข้าวฉันอดเอาได้อยู่
กัดมองมองด้วย
เอาเอาเปล่า ไข่ตัวละสิบห้าบาท ดูอะไรลูก
เนี่ยทำอย่างเงี้ยดู
เอาอะไร ทำอะไร
งั้นได้ชิม ไม่ใช่สัตว์
เราไม่รู้จักมันหนักนะเราแค่ชอบไหม
พิตตี้ระวัง นี่เธอไม่ใช่ตัวหนักไม่เบานะ
เอาแค่รูปไปดูก็พอแล้วลูกเอ้ย
เออเนี่ยไปดูกับแม่เนี่ยกับแม่นะแม่นี่ให้
เดี๋ยวแม่ทำคลิปให้
<laughs> เออมันก็น่าซื้อนะ
ตัวไหน
ดัมเมเชียนเหรอยังมีอยู่เหรอทุกวันนี้
ดาเมเชียน
ถ้าถ้ารุ่นนี้ยังไม่โตหรอก แม่ไม่เอามาฝากขาย
ฉันชอบขนสั้นว่ะ
เนี่ยสกอตติชนะ
ไม่ค่อย สวย
โอ้
เหมือนโมโม่เลยอ่ะ
ไอตัวไอ้นั่นน่ะชิวาว่าเหรอลูกเท่าไหร่นะครับ
ตะกร้าใหญ่ห้าสิบบาทจ้า วันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ
ป้ามาใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้า
ตะกร้าใหญ่ห้าสิบบาท ให้น้องขึ้นถ่ายรูปฟรีได้เลยนะจ๊ะ
กระชากเลยอะ
ได้ทั้งม้าและควายเลยจ้า แวะให้อาหารน้องก่อนได้นะคะห้าสิบบาทนะจ๊ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นตะกร้าใหญ่ห้าสิบบาท ขึ้นขี่ม้าถ่ายรูปฟรีได้นะจ๊ะ ขี่ควายถ่ายรูปฟรีได้นะคะ
เนาะ
แวะให้อาหารน้องได้นะคะ
เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่กล้า
ขี่
ตะกร้าเล็กยี่สิบขี่ควายถ่ายรูปฟรีได้นะคะ
เอาทำไม เอาปลาอีกแล้วเหรอ
แวะให้อาหารน้องจับน้องได้ถ่ายรูปได้นะคะตะกร้าใหญ่ห้าสิบบาท ให้น้องขึ้นถ่ายรูปถ่ายรูปฟรีได้นะจ๊ะ
ไป
ขี่ควายถ่ายรูปฟรีได้นะคะ
เร็ว
แวะให้อาหารน้องได้นะคะ
ยา
ถ่ายรูปแวะให้อาหาร
หอยอยู่ในน้ำมากมีหอยด้วยมีหอย
ถือเอาลูกถือเอาแล้วไป
อ่าแม่ละสิ